สวัสดีบนต้นเช่นเคยครับ วันนี้ ได้รับการร้องขอจากอบต.ถนนหัก ให้ช่วยมาเอาผึ้งออกจากสวนให้หน่อย อ่อนนะครับแต่ว่าก็ต้องเอาออกแต่ว่าหัวน้ำดีมาก วันนี้วันที่ 17 เมษายน 2565 เป็นแรม1ค่ำเดือน 5 นะครับ ดูนะครับ อ่อนนะครับแต่ว่าดูหัวน้ำสวยมาก เต็มมากครับหัวน้ำเต็ม แต่ว่าอ่อน ดูตัวผึ้งนะครับเป็นล้านตัว เป็นล้าน ไม่ถึงล้านแล้ว ตะเลิดไป ป๋องนางรองนะครับรับตีผึ้งทุกกรณีนะครับ อันนี้ตีแบ่งกันกับเจ้าของนะครับ หรือจะจ้างผมไปตีก็ได้ หรือจะโทรบอกผมแล้วเอาค่าโทรได้นะครับ ป๋องนางรองครับ 0984619364 ครับ รับคุยทุกเงื่อนไขครับผม ดูหัวน้ำนะครับ ใหญ่มาก ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ